ถ้าหากว่าปล่อยอารมณ์ไปในความรู้สึกว่ารอมฎอนเป็นเดือนแห่งความยุ่งยากเป็นภาระของการ ต้อง อดอาหารทำอะไรก็ลำบากเคยอยู่ปกติอย่างสนุกสนานร่าเริงมีความสุขแต่พอเราถึงรอมฎอนแล้วโอ้โหอะไรก็ไม่ได้ทั้งนั้นไอ้นู่นไอ้นี่เป็นความเครียดอยู่ไปแบบด้วยความจำจำใจอย่างนั้นน่ะอาการนี้ถ้ามันเกิดกับเรานะแปลว่าเรานั้น อยู่ในสภาพที่เรียกว่าหายนะแล้วอารมณ์แบบนี้เกิดขึ้นกับเรานะหายนะอารมณ์ของมนุษย์มีความคึกคักในช่วงแรกแล้วก็เบื่อหน่ายในตอนหลัง ทุกงานเวลาเราอยากจะทำอะไรจะทำด้วยความตั้งอกตั้งใจในช่วงแรกเวลาทำไปเข้าไปหลายๆวันเข้า เบื่อแล้ววะละหมาดตะเราะเวห์ไป วันแรกสองวันแรกสามวันแรกยังคึกๆดีไปไปวันที่สามที่สี่ที่ห้าเอ๊ะชักไม่ค่อยไหวแล้ว เอาเอาไว้ทิ้งๆไปมันก็ได้มันเรื่องซุนนะไม่ต้องละหมาดหรอกแต่ละไว้เอาเท่าที่จำเป็นคือบวชอย่างเดียวดังนั้นเข้าไปกระทั่งบวชก็ การบวชของเราก็เป็นบวชที่ไม่อยากสนใจเรื่องข้อห้ามละ ดูหนังฟังเพลง ดูซีรีส์นั่นซีรีส์นี่ดูเรื่องของอะไรที่มันไร้สาระ ไทยนี่ถ้าว่าจะเหนื่อยเหนื่อยเนื่องจากว่าขยันทำอามัลอิบาดะห์จนล้าไป ล้าแบบนี้การเหนื่อยแบบนี้เนี่ยนบีบอกเขาได้รับความสำเร็จนะแต่ในทางตรงกันข้าม แต่ถ้าใครใครที่เขาไปเหนื่อยกับเรื่องที่ไม่เป็นเรื่อง ไปขยันคึกคักเสร็จแล้วก็เหนื่อยล้าที่ไม่ใช่เรื่องของการอยู่ในแบบฉบับของท่านนบีคนนั้นหายนะ